สวัสดีครับผมอยู่กันกับหน้าร้านนนท์เนาะ นี่ไง
นี่ <laughs> ผ้า
ผ้าเนี่ยเหรอ
<laughs> ผ้าบังผ้าบัง
เป็น prop นะคะ
อืม
อันนี้ร้อนนะคะขึ้นมวยนะ
<laughs>
โอ้ไม่อยากให้ลูกค้าเห็นแสงแดดข้างนอกเลยค่ะว่า จ้ามากเนาะ ยิ่งถ้าลูกค้าที่เป็น พี่ช่างนะคะที่ทำงาน ในที่อบอ้าวนะคะลูกค้าอย่าลืมนะคะดูแล สุขภาพด้วยเนาะหาแบบผ้าเย็นก็ได้นะคะหรือว่าดื่มน้ำเยอะๆนะคะทางที่ดีเนี่ย ซื้อพัดลม <laughs> ได้เลยนะคะ <laughs> ซึ่ง ร้านเรานะคะก็มีขายเนาะ โอเค บ้านแดงมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะคิดว่าตอนนี้น่าจะพร้อมหมดแล้วเนาะทั้ง3บ้านนะคะบ้านแดงบ้านฟ้าแล้วก็บ้านทีทีนะคะวันนี้อยู่กับน้าร้านนท์นะคะอยู่กับหนูแล้วก็พี่แพนเหมือนเดิมนะคะเวลา3
ครับ
โมงเป็นต้นไป วันนี้วันอังคาร นี่อันนี้ เสื้อลายดอกเหมือนเดิมนะคะเทศกาลสงกรานต์ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ก็ อากาศร้อนนะคะลูกค้าอย่างที่บอกนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะลูกค้าวันนี้นี่เลยอยู่กับพามาดู เครื่องเล็มหญ้าไร้สาย นี่นะคะเครื่องเล็มหญ้าไร้สายเหมาะกับ เหมาะกับแม่บ้านนะคะแม่บ้าน หรือว่าพี่ช่างจะซื้อไปให้ แฟนก็ได้นะคะเล็มหญ้าเนาะก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นในรูปนะคะเขาไม่ได้ให้มา2เครื่องแบบนี้นะคะให้มาเครื่องเดียวนะคะแต่สามารถเปลี่ยนหัวได้
ครับ ใช่ อ่าเป็นเล็มหญ้าแล้วก็เล็มพุ่ม
นี่เลย ใช่ค่ะเป็นเล็มหญ้าแล้วก็เล็มพุ่มเนาะก็ตัวนี้นะคะเป็นแบบแบตเตอรี่นะคะลูกค้าเนาะแล้วก็ใส่แบต18
อ่า
โวลต์ได้เลยนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะใส่กี่แอมป์ก็ได้นะคะใครที่มีแบตของ Makita อยู่แล้วเนาะก็ใส่กับเครื่องนี้ได้เลยนะคะช่วงนี้เนาะ หญ้าขึ้นอะไรเงี้ยเล็มได้เลยนะคะอ้อต้องบอกกันว่ามาเปิดกล่องพร้อมๆกับลูกค้านะคะนะนี่เลยนะคะมาเปิดกันเลย นะ ตัวนี้นะคะก็ โอ้เปิดออกมานี่เจอหัวเล็มพุ่มนะคะ เขาให้มาแบบนี้เลยลูกค้า นี่ตรงนี้ด้วยนะคะ
น้ำมัน
น้ำมันครับโอ้เขาท่านะคะเหน็บมาเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะลูกค้า นี่อันนี้เป็นหัวเล็มพุ่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยยาวอยู่ที่ 20 เซนนะคะความยาวของน้องนะคะอยู่ที่
ครับนะครับ
20 เซนเนาะ
ครับนี่นะครับแถมน้ำมันหยอดมาให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะก่อนเล็มก็หยอดหยอดหยอดนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่นะครับตอนเปลี่ยนหัวนะครับหยอดน้ำมัน เพื่อลดการเสียดสีนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้ทำให้เครื่องมือใช้งานได้ยาวๆนะครับ
โอ้
หัวที่เขาใส่มาก็จะเป็นหัวเล็มหญ้า
หัวเล็มหญ้านะคะก็คือใส่มาให้แล้ว
นะครับ อันนี้จะ ใช่นะครับใช้กับสนามหญ้านะครับสนามหญ้าหน้าบ้านเนาะแล้วก็สวนนะครับเป็นหญ้าสั้นๆนะครับตัวนี้จะลักษณะการทำงานเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับแบตเตอรี่เลย
โอ้ อ๋อใช่ค่ะไดไปเลยแป๊บอย่างนี้นะคะ
ใช่นะครับ
ก็ตัวนี้นะคะเป็นใส่แบบ18โวลต์ได้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหนักเบามากนะลูกค้า
20 เซน นะครับ
ความยาวอันนี้คือน้ำหนักเบาจริงๆนะคือจับขึ้นมาแล้วตกใจนะส่วนตัวนี้
ใช่
น้องไม่ได้ ใส่น้ำมันติดมาให้นะคะก็น่าจะใช้คู่กับตัวนี้เลย
ใช่นะครับนี่ครับ
นะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ไปดูทีละส่วนเนาะ
ใช่
ตัวนี้นะคะความกว้างของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ นี่เลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
11 เซน ลืม นี่เลยนะคะความกว้างของน้องตรงนี้นะคะอุ้ย ของหัวเล็มตรงนี้นะคะอยู่ที่11
นี่
เซนนะ
ครับ
แล้วก็อัตราการชักของเขานะคะก็คือหมายถึงว่าแบบ อย่างเงี้ย
ใช่นะครับ
นะคะอยู่ที่ 2,500 รอบ
500 ใช่นะครับ
ค่ะต่อวินาทีได้ไหมนี่นาที
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
<laughs> ต่อวิเลยนะ
ต่อไม่ถึงนะคะลูกค้า
อันนี้เขา
น่าจะ 1 นาทีไหม
ให้หน่วยมาเป็น1 นาที
1 นาทีนะ
เนาะ
2,500 รอบ
ใช่นะครับ
ต่อ1 นาทีต่อนาที
ครับ ต่อ1 นาทีนะครับ 2,500
นะคะลูกค้า <laughs> มุกนะคะอ่ะมาต่อเลยมาเรามาดูกันทีละจุดแล้วกันเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะก็ให้หัวเล็มหญ้ามานะคะแล้วก็มี
การ
กาดตรงนี้นะคะ เนาะอ๋อ
ด้านล่างเป็นไงฮะมีสัญลักษณ์บอกอะไรไว้ครับน้องหนิง
ตรงนี้
อ๋อเขาจะบอกว่า
กดออก ถ้ากดลงไปก็คือเปิดใช่ไหม
ใช่นะครับ เอาไว้เปิดนะครับปลดล็อก
เปลี่ยนใบ
ใช่นะครับกดเสร็จแล้วก็ต้องหมุนด้วยครับน้องหนิงถ้าตามลูกศรเลย
นะคะลูกค้า อ๋
กดแล้วก็หมุนนะครับ
อ
นี่นะครับหลุดแล้ว
แค่นี้นะคะ
นี่ใช่นะครับ
อันนี้นี่เลยนะคะเขามีลูกศรบอกนะคะถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนใบเนาะพี่แพนก็
ก็ยกออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวเล็มพุ่มเข้าไปได้เลยนะครับใส่ให้ลงล็อกนะครับลูกค้า
ยกออก อุ้ย
น้องหนิงจะถอดแล้วครับ
ไม่ค่ะหนูดูเฉยๆ
อ๋อ
โอเคค่ะให้ลูกค้าเห็นภาพเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
นี่นะคะก็เราไม่ได้แกะให้ดูนะคะลูกค้าอันนี้เนาะแต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนใบนะคะก็แค่ปลด
ใช่นะครับ
ฝาเขาออกนะคะกดแล้วก็หมุนไปตรงสัญลักษณ์ที่ปลดล็อกนะคะแล้วตรงเนี้ยก็ดึงใบออกนะแล้วก็
ใช่
เอา
ตัวนี้
น้องนะคะ
ลงไปใส่
ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ปิดกาดปิดฝานะคะก็ใช้งานได้
ใช่ปิดฝาก็เอาให้ลงล็อกนะครับนี่เขาจะมีตัวยึดล็อกเขาอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ
ลงกดลงไปปุ๊บแล้วก็หมุนล็อกเหมือนเดิมนะครับ
รอลองปิดสิ อันนี้นะคะก็เอาไม่ใช่
ใส่ให้ตรงก่อนครับน้องหนิงลงมาอีกนิดนึง
อ๋อ
นั่นแหละครับ
มันก็ปิด
เอียงเอียงก่อนครับ
อ๋อ
ต้องลงแบบเอียงก่อน เมื่อกี้มันเด้งออกมาเนาะ
ใช่ใช่
นี่นะครับ
ไม่ได้เปิดเลยนะคะอ๋อ
อ๋อ ปึ๊บ อันนี้เขาตกลงมานะครับก็เลยมาค้ำเนาะ นี่ครับ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
วันลูกค้าทางบ้านฟ้าบ้านแดงนะคะถามว่าขายอะไรครับนี่อ๋อตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเล็มหญ้าไร้สายนะคะลูกค้า
ใช่นะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะรหัส DUM ตอง1นะคะแล้วก็ ZX นะคะตัวนี้เป็นรหัสตัวเปล่านะคะราคาเนาะอยู่ที่3แบงค์เทามีถอดราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีแบตเตอรี่ของ Makita อยู่แล้วนะคะก็ซื้อตัวเปล่าตัวเนี้ยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยไปใช้กับแบตเตอรี่18โวลต์ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าลูกค้ายังไม่มีแบตเตอรี่เนาะก็ซื้อเพิ่มได้เลย
ใช่นะครับ ใช่นะครับข้อดีของตัวนี้คือนะครับ เวลาเปลี่ยนใบเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้ประแจเลยนะครับ
ครับนี่
ก็อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับแค่กดแล้วก็บิดเนาะแค่นั้นเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถปรับระดับการตัดได้อยู่3ระดับด้วย
อืม
นะคะนะก็นี่เลย ตามนี้เลยนะคะ
อืม
5 20 25
ใช่นะครับ
ตามนี้เลยนะคะ ปรับระดับการตัดได้3ตำแหน่งต้องบอกงี้ก่อนนะคะแต่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มไปของเขา
ใช่ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้แถมมาในเซตนี้นะคะลูกค้า
ครับ
หรือถ้าลูกค้าสนใจนะคะเข้าไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะใส่ไปใน ข้อมูลให้แล้วเนาะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเครื่องเนี้ยถ้าซื้ออุปกรณ์เสริมเขาก็คือปรับได้นะคะ
ใช่
หรือว่าถ้าลูกค้าจะไม่ซื้ออุปกรณ์เสริมก็ตัดได้ปกติเลย
นะครับ ครับนะครับ
นี่นะคะนี่เขาบอก
ส่วน
2,500 รอบต่อนาที
ครับผม
DUM ตองหนึ่งฮะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
111นะครับมีปุ่ม safety ไหมครับน้องหนิง
ตรงนี้นะคะมีปุ่ม safety มีครับผมถ้าลูกค้าไม่กดน้องตรงนี้นะคะ ระบบจะไม่ทำงานก็คือมันจะกดไม่ได้เนาะก็เลือกเอา
ครับนะครับสามารถกดได้ทั้งซ้ายขวา
ใช่ค่ะเลือกเอาว่าจะกดฝั่งไหนนะคะแล้วแต่ลูกค้าถนัดเนาะถ้าลูกค้าไม่กด2ปุ่มเนี้ยเอ้ยปุ่มเนี้ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะนี่เครื่องมันจะไม่ทำงานเลย
ใช่ ครับ ครับ ใช่นะครับแล้วถ้าเราปล่อยปุ๊บเนี่ยนะครับ
นี่
ถ้าเราปล่อยปุ๊บ ปุ่ม safety จะเด้งทันทีนะครับเครื่องจะไม่ทำงานต่อนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะกลับมาอยู่ในสถานะล็อกปุ่มกดเหมือนเดิมนะครับ
ใช่นะคะ อ่ะตรงนี้นะคะก็เป็นยางหุ้มมาอย่างดีเลยนะคะไม่ลื่นนะถ้าจับเนี่ยก็คือ
ครับ
ไม่ลื่นเนาะเหงื่อออกก็คือ
เป็นยาง กันลื่นนะครั่บ
ใช ใช่นะคะก็เนี่ยค่ะจับถนัดมือไม่เมื่อยแน่นอนนะคะออกแบบมาให้เราแบบจับถนัดมือเพราะว่าเวลาเราไอ้นี่มันก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ ครับ
ต้อง safe นิดนึง
ครับนะครับตัว
นะ
body ก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับแข็งพิเศษเลยนะครับแล้วก็หุ้มด้วยยางกันลื่นอีกทีนึงนะครับในจุดที่เราต้องสัมผัสนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งมือ1มือแล้วก็2มือนะครับน้องหนิง
ครับผม
สามารถประคองตรงหัวได้ด้วยนะครับ
อันเป็นกระเนาะ
ลักษณะตรงหัวที่มีจะงอยนะครับ นี่นะครับใช่สามารถจับ2มือได้เนาะ
หนูว่าหนูจับ หนูว่าหนูเอานิ้วโป้งกดเนี่ยถนัดกว่า แบบนี้นะคะก็จืดไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ
นะครับ ใช่เผื่อใช้ข้างซ้ายไงครับน้องหนิงก็ต้องมากดฝั่งนี้เนาะ
อ๋อ หนูไม่ถนัดเลยอะตอนนี้
เผื่อคนข้างซ้ายเนาะ
อ๋อใช่
ครับ
ลืมไปว่าถนัดขวา
<laughs> นะครับ
นะคะนี่เลยอ๋อ นี่ใช้ได้ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะคะ
ใช่นะครับ
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ ใบ เล็มพุ่มนะคะก็
ครับ
อย่างที่บอกตัวนี้ก็ยาวอยู่ที่20 เซนนะคะลูกค้าก็พุ่มเล็กๆอะไรเงี้ยได้อยู่เนาะ
ครับ
เปลี่ยนง่ายมากนะคะก็แค่เปิดฝาแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ใช่
ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นะคะก็เอาฝาเนี่ยครอบเข้าไปเหมือนเดิมตรงนี้เป็นฝาแบบพลาสติกนะลูกค้า
ครับ
เขาทำดีนะเนี่ย
ใช่นะครับ
ราคานะคะ3แบงค์เทามีทอนลูกค้าคุ้มค่ามากๆเนาะ
ครับนะครับ
ก็มีติดบ้านไว้ดี นะคะลูกค้า
วิธีใช้งานจริงก็อย่าลืมนะครับลูกค้า เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับถ้าเกิดแบบว่าอุ้ยสงสัยว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูนะครับ ใน YouTube ได้เลยนะครับข้อมูลมีเพียบเลยนะครับมีทั้งของ Makita เองนะครับแล้วก็ ของ คนอื่นๆนะครับที่มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ
ใช่
ถือได้ว่าเป็นตัวอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับ แม่บ้านนะครับไว้เล็มพุ่มเล็กๆนะครับไว้เล็มหญ้าอ่อนๆนะครับ
นี่นะคะ
สนามหญ้า
ถ้าเป็นแบบแปลงนี้ก็ยาก
ใช่
ได้นะคะ
ใช่นะครับ
เหมาะมากๆสำหรับมีติดบ้านไว้
ใช่นะครับเน้นเป็นกิ่งเล็กๆนะครับลูกค้าถ้าเกิดจะแต่งพุ่มนะครับ
นี่เลยนะคะสามแบงค์เทามีทอนลูกค้าน่าใช้มากๆอ่ะอุ้ย <laughs> นะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นหมายเลขเครื่องของเขาเนาะ
ครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนออนไลน์นะครับทุกครั้งที่
นะคะนี่ ใช่ ลง
ซื้อเครื่องมือไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับแต่ถ้าซื้อกับ iToolMart นะครับ
กับใช่แล้วค่ะมี
เราจะบริการลงทะเบียนให้ลูกค้านะครับสำหรับสินค้าของ Makita
ลงให้เรียบร้อย มากิต้าใช่ค่ะแล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนะคะลูก่ค้า
นะครับ ใช นะครับ
ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าไม่มั่นใจนะคะก็ซื้อได้ที่ร้านเราได้เลยร้านเราของแท้แน่นอนนะคะมีบริการลงทะเบียนให้ด้วยแล้วก็ตอนนี้นะคะ
ใช่ ครับ
Makita เนาะถ้าเป็นเครื่องมือ 18 โวลต์นะคะที่ เป็นไม่ใช่ต้องบอกว่าเพิ่มระยะเวลาการรับประกันให้แล้วนะคะจาก 1 ปีตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 2 ปีให้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเครื่องมือที่เป็น40
2 ปีแล้วนะครับ
โวลต์ใช่ไหมคะพี่แพน
ครับ
เพิ่มระยะเวลาให้ลูกค้าเป็น
3 ปี
3 ปีโอ้โห
นะครับ
รับประกันกันยาวๆเลยนะคะดูแลลูกค้ากันไปยาวๆเลย
ใช่นะครับ
มีถ้าลูกค้านะคะซื้อจากทางร้าน iToolMart นะคะมีปัญหาอะไรนะคะเข้ามาให้ร้านเรา ได้เลยนะคะ
ครับนะครับหรือสะดวกทางช่องทางออนไลน์ก็สามารถแจ้งแอดมินไปได้เลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้ซื้อมานะครับ แจ้งชื่อนะครับของลูกค้านะครับ
ชื่อครับ ครับ แล้วก็
หรือว่าถ้าใครยังเก็บบิลไว้นะครับสามารถแจ้งเลขที่บิลได้เลย
ใช่แล้วนะคะก็ถ้าซื้อไปแล้วถ้าเซฟไว้ก็ ซีล็อกบินไว้ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าเนาะ
ใช่นะครับเมื่อลูกค้าส่งมาเราก็จะเช็คระบบรับประกันให้นะครับ
ใช่ค่ะถ้ายังอยู่ในประกันเราก็จะรีบส่งเคลมให้เรา
ครับตามเงื่อนไขการรับประกัน
ตามเงื่อนไขใช่ครับผมนะ
นะครับ
นี่เลยนะคะนี่อย่าลืมนะคะลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าซื้อจากข้างนอกก็อย่างที่บอกนะคะอย่าลืมลงทะเบียน Makita ไว้ด้วยนะคะป้องกันเอาไว้เนาะอ่ะฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยนะคะราคาอยู่ที่3แบงค์เทามีทอนแล้วก็ ใช้งานง่ายนะคะเปลี่ยนใบง่ายนะคะใช้งานได้ดีด้วยเนาะในราคา3แบงค์เทามีทอนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะเพราะว่าสามารถเปลี่ยนใบได้ด้วยนี่ให้ดูนะคะ ใกล้มากไม่ได้นะคะลืม
นะ
<laughs> เดี๋ยวมี AI จับนะคะ นี่มีการ์ดมาให้ด้วยเนาะสามารถแบบเวลาเราจับอย่างเงี้ยก็ป้องกันมือป้องกันอะไรได้เหมือนกันนะคะลูกค้า
<laughs> อืม ใช่นะครับ
นี่เลย ในกล่องนี้นะคะรหัสนี้เนาะ DUM นะคะ111เนาะ ZX นะคะเป็นตัวเปล่านะคะเป็นรหัสเซตตัวเปล่านะคะที่ได้มา2ชิ้นแบบนี้เลยในกล่องนะลูกค้าใครสนใจนะคะกดเข้าไปลิงก์ที่ข้อความที่แคปชั่นได้เลยนะแล้วก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะลูกค้าหรือว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็แคปนะคะแล้วก็เข้าไปสอบถามทั้งบ้านเขียวได้เลยเนาะ
ครับ
@itoolmart นะคะตรงตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด หรือว่ายังมีหรือว่านะ
<laughs>
มาที่หน้าร้านก็ได้นะคะทั้ง2สาขาเลยทั้งนนทบุรีแล้วก็เชียงใหม่นะคะลูกค้าเนาะก็เข้ามาเดินเล่นได้เลยก็อยากให้ลูกค้ามาหน้าร้านเยอะๆนะคะเพราะว่าของแถมเยอะมาก
ครับ
ลูกค้าจะได้ของแถม
ใช่นะครับแล้วก็โปร
อ๋อ
แจ้งโปรนะครับแจ้งกันทุกวันเลย
โปรเจ๊งทุกวันเลยนะคะแล้วลูกค้าจะได้แบบอุ๊ยอยากซื้ออ่ะ
นะ <laughs> ใช่นะครับ
โปรในเดือนนี้นะคะเมษาเนาะก็มี1เลยนะคะก็คือบอสนะคะลด 5% เนาะแล้วก็เฟทูนะคะลด
5% 5% เหมือนกัน
5% นะคะแล้วก็ตัว ด้วยรางนะคะ TS 55นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะลด
ครับ ใช่ 2,000 บาทนะครับ
2,000บาทนะคะ2แบงค์เทานะคะ
ใช่นะครับ
<laughs> แล้วก็ยังมีอีกอ่ะคานิเป็กนะคะใครที่เป็นสาวกครีมนะคะครีมดีที่สุดในโลก
อ่า
<laughs> ไม่ใช่
ครีมอันดับโลกนะครับ
อันดับโลกนะคะลดตอนนี้เนาะ 3% ค่ะ
ครับ
ใครที่เป็นFC แบรนด์ไหนนะคะโปรนี้เนี่ยรีบใช้เลยนะประมาณ3แบรนด์นะคะรีบมาใช้ได้เลยโอ้ <laughs> รีบมาใช้ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า ใครที่อยากดูรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะรีบมาตอบให้หรือว่าถ้าเป็นตัวที่ลูกค้าอยากดูแล้วก็เราจะรีบหามารีวิวให้ละกันนะคะลูกค้า ฝากหน้าร้านทั้ง2สาขาไว้ด้วยนะคะทั้ง2สาขาเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นสาขานนทบุรีนะคะวันจันทร์ ถึงวันเสาร์เนี่ยเปิด 9 โมงแต่จันทร์ถึงศุกร์ปิด
ถูก
5 โมงเย็นนะคะ วันเสาร์ปิด 6 โมงเย็นนั่นเอง
ครับผม
เลยนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะ
ครับนะครับขำกันกลัวหลุด
ก็ <laughs> ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเอาไว้ด้วย เปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ